เป็นหัวเรือใหญ่ในการดูแลอีมินาสกายนานิมาโดยตลอด
อ๋อตื่นเต้นหมดเลย
เราเม้นเรา เม้นเรานู่นนี่นั่นมันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ร่วมงานกับเขามา
คือเวลาทำงานกับสกายนานิอะค่ะ สมมติว่าเราบอกว่าเล่นกับเขาเราหยอดมุกเขาเราอะไรเขามันเหมือนว่ามี feedback กลับมาเหมือนว่าเอา feel ว่าน้องก็เล่นด้วยอะไรด้วยเหมือนเป็นการแกล้งแล้วมันแบบน่ารักดีอะเรารู้สึกแบบอุ๊ย feel แบบอุ๊ยน้องก็เราก็เอ็นดูน้องนะ เวลาเราคุยกับน้องเล่นกับน้องก็เฮ้ยน้องมี feedback เวลาชงอุ๊ยไม่ได้ชงมันคือเป็นเรื่องจริง
ชม
<laughs> เวลาชม เวลาเล่นด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าสนุกดี เวลาทำงาน
อ่ะ
ไม่เมื่อกี้
ใกล้เลย
น้องกันถือมือถืออะเธอเขาถือมือถือได้เหรอ
ใกล้ก็จะเลยลูก ได้ก็ถือไปแล้ว ก็พี่ตอนเลยครับพี่ก๊อตจิ
อ๋อโอเคเวลาคุยกันเวลาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
มันก็เลยแบบรู้สึกว่าสนุกดีเหมือนเป็นการตีปิงปองอะเวลาตีไปตีมาแล้วอะมันก็แบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก๊อตจิแล้วมันตอนแรกมันเก่งมาที่เราต้องมาเป็นกรคู่นี้เพราะว่าเขามาจากคนละ
อืม ค่ะ
nature อ่ะ
คือสมมติว่าเวลาเราเริ่มทำงานกับใครแล้วว่าเราจะรู้ว่าคนเนี้ยเคมีเป็นยังไง หรือว่าคนเนี้ยเราต้องทำงานในแนวไหน หรือว่าเราต้องพูดเราคุยในลักษณะไหนถึงจะได้แบบได้ feedback กลับมาอะไรเงี้ยค่ะ มันเหมือนเป็นการเรียนรู้ไปเพราะว่าจริงๆแล้วว่าทำงานแต่ละคู่อะมันไม่เหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
สมมติว่าทำงานกับคนนี้เราต้องใช้วิธีนี้ทำงานกับคนนี้ต้องใช้วิธีนี้ พอเหมือนว่าสกายนานิเขามารวมกัน เหมือนเป็นเคมีใหม่ เป็นการทำงานแบบใหม่ มันก็เหมือนต้องเป็นการเรียนรู้กันไปเรื่อยๆค่ะ สมมติว่าครั้งแรกที่ทำเป็นแบบนี้ อุ้ยแอบยิ้มเห็นนะคะ ครั้งแรกที่ทำเป็นแบบนี้เรารู้ละสไตล์น้องเป็นสมมติว่าเวลาเราคุยไปจากที่ทางในละเวลาเราคุยไปมันมีการชงกลับมา
เออ อ่า จับทิศทางได้แล้วอ่ะ
เวลาเราแกล้งไปมันมีการว่าเฮ้ยคนนึงมันรู้เรื่องราวดี คนนึงมันแอบไม่รู้นะไอคนที่มันรู้มันก็จะอมยิ้มเล็กๆไอคนที่มันไม่รู้เลย มันก็จะแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นหรอ
สังเกตต้องสังเกตปฏิกิริยา
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็เลยว่าอ่ะโอเคเคมีแหละที่เวลาเราทำงานกับน้องเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยสนุกสนานเวลาเราชงไปปุ๊บคนดูข้างล่างเขายิ้มตามในแบบว่าปฏิกิริยาและน้องก็โอเคมีปฏิกิริยาแบบนี้แล้วก็โอเคจับทางนี้แหละ
จริงๆมันรู้สึกกดดันมาด้วยความที่เราคู่จิ้นเราเข้าใจได้ว่ามันจะต้องชงแบบไหน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
อันนี้คู่เพื่อนมันต้องได้แค่ไหน
อ่ะ คือเขาเป็นเพื่อน <laughs> เห็นไหม
สมแล้ว
เห็นไหม
ที่รับงานละครได้บ้าง เป็นพิธีกรอยู่แล้วรับงานละครได้บ้าง
ไม่คือเขาสองคนนะเขาจะเป็นเคมีที่แปลกอย่างหนึ่งสมมติว่าเวลาเราพูด
ใครแปะ
<laughs> เราแปลกก่อนเป็นสารตั้งต้นเขาสองคนเป็นเคมีที่แปลกอย่างหนึ่งเวลาพูดถึงเขาสองคนมันจะเหมือนมีอมยิ้มอะไรออกมามันจะเหมือนมีมันจะมีมวลอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยสกายนานิเนาะ
อ่าอ่า อืม อืม เออเออ
<laughs> มันพูดไปด้วยแล้วมันยิ้มไปด้วยเป็นมวลแบบนั้นนะคะมันจะเป็นเคมีในลักษณะนั้นนะมันบางทีแบบเราไม่ได้ตรงใจเราไม่ได้ว่าเฮ้ยตั้งใจจะชงให้พูดตรงๆนะไม่ได้จะชงว่าเฮ้ยเขาเป็นแฟนกันเขาอันนั้นกันเขาอันนี้กันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยมันเหมือนว่าเป็นการชงให้มันมีความน่ารักสนุกสนานเอ่ยใดเอ่ยให้มันได้ไปต่ออะไรอย่างงี้ใช่ครับเป็นเคมีที่ทุกคนอยากเห็นน่ะ
อ่า อ่ะ อ่า ให้มันได้ไปต่อหมายถึงว่าให้ ไหลไหลลื่นอะไรอย่างเงี้ย อ่า
feel นั้นมากกว่าค่ะ
อ่า กับนานี้เป็นไงบ้างเลยคุณบอกว่านานี้ก็คือพูดไปเรื่อยหมายถึงว่าแบบว่าพูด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 ไปด้วยความที่เรารู้จักมาก่อนนี้เขาเป็น
อืม ค่ะ
introvert จนตอนนี้เขา
อืม
extrovert
ที่จริงอ่ะ อันเนี้ยคือนานิก่อนร่วมงานกับนานิหลังร่วมงานเนี่ยลักษณะเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกัน
อืมอืม อ่า
ก่อนร่วมงานคือไม่ได้ก่อนร่วมงานหรอกสมัยก่อนอะสมมติว่าสมัยก่อนเงี้ยเราเนี่ยอาจจะไม่ได้คลุกคลีกับนานิเยอะเราจะรู้สึกว่านานิเป็นคนเงียบ
อ่า อ่า
เป็นคนที่แบบเอ้ยอาจจะไม่ได้ เป็นหัวโจกอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เปิดก่อนพูดก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมารู้จักแล้วหรือพอมาคุยแล้วจริงๆอ่ะนานิเขามีมุมน่ารักน่ารักเขามีมุมที่แบบเขาอยากจะเล่นอยากจะพูดอยากจะคุยอยู่อะไรอย่างนี้นะแต่บางทีอ่ะมันเหมือนว่ายังไม่เจอเคมีหรือว่ายังไม่เจอคนที่จะแบบว่าเฮ้ยไปขุดไปดึงตรงจุดนั้นไปดึงไอ้ไส้ติ่ง
อ่า ไปจี้ไปจี้
ไปจี้ไอ้ใช้ไอ้เลเซอร์ไปจี้จุดตรงนั้นเขาขึ้นมาปรากฏว่าพอตอนหลังเขาได้ทำงานกับหลากหลายคนมากขึ้นเหมือนว่ามีคนไปจี้จุดเขามีคนไปเปิดใจเขาเขาก็เปิดใจกับทุกคนอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เขาบอกเอ้ยมีมุมน่ารักน่ารักที่ทุกคนเห็นที่เขามีอยู่แล้วนะเหมือนว่ามัน
อ่า อ่า อ่า
open มันเปิดให้ทุกคนได้เห็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าแล้วอย่างสกายล่ะพอวิกอจิเสิร์ฟไปนางไม่เคยตายไหมก็จะสู้กลับตลอดเวลา
อันนี้แหละมันเป็นแบบว่าเรื่องราวที่สนุกสนานเวลาเราคุยกันเวลาเราเล่นกันอะไรเงี้ยเวลาเราส่งไปว่าสกายก็ไวเราก็เฮ้ยเล่นกับน้องคนนี้มันสนุกดีเนาะอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามหานั่นหานี่เหมือนเป็นการลับสมองอะ
สนิท เออ เอออ่าอ่า
ถ้าพูดง่ายๆนะมันเหมือนสมัยก่อนเวลาเราทำเธอเที่ยวไทยอะมันเป็นมุกสดที่เราต้องคิดตลอดเวลาเฮ้ยเราจะเข้ายังไงเราจะตบยังไงเราจะสู้ยังไงเดี๋ยวเขาสู้มาเราต้องสู้กับยังไงหรือว่าหาช่องอะไรยังไงอะครับมันต้องใช้แบบไหวพริบปฏิภาณประมาณนึงอะที่จะมาจะอยู่กับเขาได้อะ
ตบไปเออสู้ อืม อ่าแต่เราสองคนจะแข่งกับวินเมทวินถ้าวินเม้นตอจีก็ต้องเม้นตามเพื่อที่จะแบบว่าฉันก็เป็นหัวหน้าด้อมแข่งกันแบบ
ไม่คือสมมติว่าเวลาคอมเมนต์น่ะเราไม่ได้มานั่งดูว่าใครคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างเวลาเราเห็นปุ๊บอ่ะเราอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันน่ารักดีเราจะคอมเมนต์
เออ โมเมนต์อ่ะอ่ะ
ปรากฏว่าพอเวลาเราคอมเมนต์ปุ๊บแล้วอะคอมเมนต์เราบางทีมันไปเหมือนคอมเมนต์คนอื่นนะเพราะว่าเขารู้สึกเหมือนกันเขาเห็นเหมือนกันอย่างมันรูปล่าสุดอะที่เป็นรูป
อ่า เออ เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ ใครถ่าย
สกายเป็นรูปสกายที่อยู่ในห้องนอนเผอิญเราได้ไปทำงานนั้นด้วย
นอน
แต่ว่าสกายนานี้เขาทำงานเสร็จก่อนเขาก็เลยแบบกลับไปโรงแรมก่อนอะไรอย่างนี้แล้วเรามาเห็นทีหลังแล้วฮะ เขากลับไปด้วยกันแล้วมันมีรูปสกายเดี่ยวแล้วมันควรต้องเป็นใครถ่ายเพราะมันอยู่ในห้องนอน
เอออ่ะ อ่า อ่า
ปรากฏว่ามันก็มีหัวหน้าด้อมอีกคนนึง
อ่า
พี่ส้ม
อ่า โอเคมันมีการแบบว่าขิงกันเหรอหัวหน้าต้องขิงกันอ้อม
เพราะว่าสกายลงรูปเสร็จปุ๊บพี่ส้มเขาก็ลง
เออ
story เขาลง
เออ
story เป็น story ที่นานินอนอยู่บนเตียงแล้วก็ถือโทรศัพท์แล้วเป็นโทรศัพท์ใคร
อืม อ่าเอาโทรศัพท์สกายไปเล่นสกาย
มันเป็นไปได้ยังไงคุณพี่โทรศัพท์มันเป็นของส่วนตัว
เอ อ เออ
มันให้คนนึงคุณไปเล่นได้ยังไง
เออตอนนี้ศึกหัวหน้าด้อมคู่กันอยู่แล้วไขว้กันอยู่ด้อมวินกับด้อมกจิแข่งกันอยู่
ก็เราก็หาว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนะโมเมนต์ใครเป็นคนถ่ายหรออะไรอย่างเงี้ยพอเวลาเราชงไปปุ๊บอย่างเงี้ยหรือว่าเราตกไปปุ๊บสกายตีกลับมาสกายบอก
เออ อืมอืม
หนูไม่รู้ว่าแม่หนูหลับอ่ะ
เออ
มีการใช้หนูอะไรอย่างงี้
อื ม
ไม่รู้ว่าแม่หนูหลับ
ปกติไม่เคยใช้หนูนะปกติจะแบบว่าโคกหากนะ
ไม่เคย สกายนานิเป็นคนที่ไม่เคยเรียกก๊อตจิว่าแม่นะเขาไม่ค่อยเรียกก๊อตจิว่าแม่เขาจะเรียกว่าพี่ก๊อตจิตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพออันนี้ตีไปปุ๊บมันมีแบบไม่รู้ว่าแม่หนูหลับแม่
อ่า อ่า อ่ะ สุดท้ายคืออยากให้จับตามอง
เห็นไหมมันจอยๆมันแบบว่าสนุกอะไรอย่างงี้มันไม่ได้ตีกลับมา
เออขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็หัวหน้าด้อมไม่แพ้กัน